สวัสดีครับนักเรียนชั่วโมงนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ กระแสน้ำเย็นในทวีปอเมริกาเหนือนะครับว่า มันมีชื่อ ที่มีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ อันแรกเลยกระแสน้ำเย็น แคลิฟอร์เนีย นะครับ ตำแหน่งคือที่มีสัญลักษณ์กระพริบกระพริบนั่นคือกระแสน้ำเย็นแคลิฟอร์เนียนะครับอันที่สองครับ กระแสน้ำเย็นแลบบราดอร์ นะครับ แลบบราดอร์ ครับ โอเคนะครับ มี2อันนะครับที่สำคัญนะครับ ครับนักเรียนสำหรับกระแสน้ำเย็น ของทวีปอเมริกา เหนือก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีครับ